น่าจะเป็นความจริงที่จะกล่าวว่า ไม่มีผู้ใดไม่ยินดีพอใจ ในความกตัญญูกตเวที แต่มักจะยินดีพอใจให้ผู้อื่นมีต่อตน ต่อผู้เป็นที่รักที่ชอบใจของตน ไม่ยินดีพอใจให้ตนเองมีต่อผู้อื่น นับได้ว่าเป็นผู้ไม่รู้จักคุณค่าของความกตัญญูกตเวทีอย่างถูกต้องแท้จริง เปรียบเหมือนไม่รู้จักค่าของอาภรณ์ ปรารถนาให้ผู้อื่นมีไว้ประดับ แต่ไม่ปรารถนาจะมีด้วยตนเองเพื่อประดับตนเอง ผู้ไม่อบรมกตัญญูกตเวทีให้เกิดในใจตน มุ่งแต่จะให้ผู้อื่นทั้งหลายมีย่อมเป็นเช่นนี้ จะงามเหมือนมีอาภรณ์งามเป็นเครื่องประดับหาได้ไม่ การจะเป็นผู้สำนึกคุณหรือเป็นผู้กตัญญูได้ จะต้องไม่หลงผิดมีมิจฉาทิฏฐิเห็นไปว่า ความดีทั้งหลายประโยชน์ทั้งหลาย ที่ตนได้ตนถึงนั้นเกิดแต่ตนเอง ไม่มีผู้ใดเกี่ยวข้อง